สวัสดีครับวันนี้ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสพา มาดูอีกหลังนึงครับ พี่ที่เจ้าของฝากขายเนาะเป็นพื้นที่ขนาด2ไร่ นะครับ2ไร่2งานนะครับ2ไร่2งานอยู่พิกัดที่ อำเภอบ้านเขว้านะครับ อำเภอบ้านเขว้าโนนแดงบ้านโนนแดงนะฮะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับผมก็มาถึงสถานที่แล้วนะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ข้างในรู้สึกเข้าไม่ได้เนาะเพราะว่าเจ้าของเขาช่วงนี้ปีใหม่ด้วยสวัสดีปีใหม่ด้วยก็เจ้าของเดินสายทำบุญที่ภาคเหนืออยู่เชียงใหม่อยู่นะครับก็ยังไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้แต่ว่าเดี๋ยวส่องเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างยังไงเนาะตามรายละเอียดที่เจ้าของเขาแจ้งมาครับผมไปดูกันเลยครับ นะครับเป็นบ้านพร้อมมีบ้านพักด้วยตรงนี้จะเป็นโกดังนะ ตรงนี้เป็นโกดังด้วยนะครับเป็นโกดังนะเป็นห้องพักด้วยนะครับ มีห้องพักด้วยข้างในจะเป็นที่ไร่เนาะเป็นที่ไร่เป็นบ้านสวน นะครับเป็นบ้านสวนพื้นที่ขนาด2ไร่2งานนะครับ มีสวนเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนนะครับ ขนาด2ไร่ใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับก็เจ้าของขายอยู่ที่3,500,000 บาทนะฮะห่างจาก ข้างหลังเป็นสวนเนาะมันเข้าไปไม่ได้เนาะมันเป็นสวนนะครับก็เจ้าของ ไม่อยู่นะครับก็สนใจมาได้เลยนะครับ พื้นที่สะดวกนะ พื้นที่สะดวกฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นถนนออกไปเส้นชัยภูมิภักดีชุมพลหนองบัวระเวอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนี้ห่างจากที่ผมยืนเนี่ยห่างจากถนนใหญ่ก็ประมาณ3 กิโลนะครับฝั่งขวามือนะครับขวามือฝั่งนี้ก็จะเป็นไปทางหนองบัวแดงนะ ไปทางเส้นหนองบัวแดงนะครับหนองบัวแดงก็ประมาณ 40-50 โลนะครับประมาณนี้ นะฮะทำเลสวยนะทำเลสวยนะเป็นที่โล่งเหมาะสำหรับท่านที่กำลัง ทำเป็นบ้านสวนปลูกผักผลไม้และมีพร้อมให้ <coughs> ที่สำคัญนะครับมีโกดังให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะโกดังเก็บของให้เรียบร้อยแล้วมีที่พักด้วยนะฮะหรือจะเป็นแล้วแต่นะแล้วแต่เจ้าของใหม่ที่จะมี create ทำอะไรยังไงแต่พื้นที่2ไร่กว่า3ราคา 3,500,000 บาทเนี่ย นะครับเหมาะสำหรับเป็นบ้านสวนบ้านพักส่วนตัวมีรั้วล้อมรอบนะฮะเจ้าของฝากขายนะขออนุญาตนะฮะเพราะเข้าไปไม่ได้เจ้าของเขา <coughs> เดินสายทำบุญอยู่ช่วงนี้นะฮะสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเคราคาย้ำราคาอีกทีหนึ่ง ขนาดพื้นที่2ไร่2งานนะฮะ ราคา 3,500,000 บาทนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ